อีหลาขึ้นนานา นา <laughs> นาอีหลาขึ้นนิ่งไงลูก เฮ้ยขี่ช้างนะไม่พูดเลยนะ หรือดูดปากกันตั้งหากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายเฮ้ยเฮ้ยถือทั้งหอกถือเอามาทุกอย่าง โอ้ยเยี่ยวแตกเลย โอ้ โหล่าแรงขวบแต่ว่า งาเท่าพี่บัวนะ ว้าว ดูงาใหญ่มาก ยาวแล้วก็ใหญ่ ครับอนาคตจะเป็นช้างที่ งา ยาวและใหญ่ที่สุดในโลกเลยผมว่า แทมทะดาแทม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  เฮ้ย อุ้ยขี่ช้างร้ายเลยวันนี้ วันนี้คุณขี่ช้างร้าย เอ้ยพวกนี้ให้กินหญ้านี่เยอะหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ตอนแรกมาตอนยุ่งไหนเนี่ยตอนแรก
เอาเจ้าหญ้าได้กินอะไร
ฮะ
เอาหญ้าได้กิน
บักมี่ดิ เออกินบักมี่เนาะ
ตัวเชี่ย
ตัวละสามหน่วยนี่อยู่แล้วเบิดขึ้นนี่
ยับขึ้นไปนอนจะคนเถอะละ
เออเสียไอ้
เป้ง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 
สามยับขึ้นนี่ ยับขึ้นนี่ได้แท้ เฮ้ย เฮ้ย สาวโปงแดงว่ะ เฮ้ย
สาวกระโปรงเหียน
สาวโปงแดงขี่ช้างอ่ะ ไทยทึ่งไงนะ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย สาวโปงแดง สาวกระโปรงเหียนมือหนีไปดิ ไปเลยกุดไปเลยกุด สุดยอดสุดยอด วันนี้เขาขี่นักเลงไพบูลย์เลยครับ นักเลงไพบูลย์เราสร้างวีรกรรมกัน แบบ สุดๆไปเลย สุดฤทธิ์สุดเดช
ปะ
โอ้ยทั้งกินทั้งเล่น เอาไปย่างใส่ล่ะ ไปเอาไปย่างเลย ฮะ
โอมโฮม
ผม ไอ้ ไอ้แสงไอ้แสง ไอ้แสงเอาห่มมาในห่ม เอาลมมากั้งให้ ไพบูลย์หน่อย เออห่มนั่นแหละเอามา ลูกสาวคอยมักขี่ช้าง <laughs> อันนี้ครับ เดินเดินเรียงกัน เฮ้ย อย่า อย่า อย่าอันนี้มึนอันนี้ช้างมึน เออ เออ สาวขี่ช้างเนาะ ของแท้เนาะ
สาวผู้ใดเอาขี่ช้างมา เอ้ย แน่นอนแล้ววะ ขี่ช้างไหม ใจอยากขี่ช้างไหม
โอ้ ของแท้จริงๆ วันนี้อบอบมีความสุข มีความสุขมากนะครับอบอบ ที่ได้ขี่ช้าง อบอบขี่ควายบ่ลูก ขี่ควายบ่ ตัวใหญ่ดีเนาะควายเนาะ ตัวใหญ่มากนะครับควาย เจ๊ไผ่นักเลงซุปเขียว เขามาหาอะไรกัน ฝั่งนี้ หาอีหยังเนาะ หาหน่อไม้เอาไปให้ยัง อ๋อ เอาไปต้มแจ่วพี่ พริกน้ำพู เอาไปมือได้สร้าง อ๋อวันที่สิบห้า <laughs> กำลังมีกำลังแซ่บๆ อ้าว เฮ้ยตายเขาก็ เฮ้ยอบอบ ถอยลูกถอย กุกไผ่ก็ตายลูกรอแซมมี่ฮะ ถอยเลยถอยไพบูลย์ถอยไป ถอยไป กุกไผ่ก็จะตาย โอ้นี่นี่เรามาลูดซึ่งหน้านะลูดหน้าบ้านนะเจ้าของก็อยู่นะพี่น้อง นักเลงโอ้นักเลงเนาะสุมือนี่ สุมือนี่เขานักเลงในสุมือนี่ เออ อีหลาขึ้นนานา นา นาอีหลาขึ้นนิ่งไงลูก เฮ้ยขี่ช้างนะไม่พูดเลยนะ หรือดูดปากกันตั้งหากเงี้ยเงี้ยเงี้ยตายตาเลยเงี้ยเงี้ย มันจะสั่งเลย มันจะสั่งแล้ว อืม อืมทำทายานเขาคือ ถือเตื้องหอกถือเอามาทุกอย่าง โอ้เยี่ยวแตกเลย
โคราช
โอ้
ยิงกามือนี่
โอ้ โอ้ล่าแรง ครับก็ถือขู่เหมือนกันเลยพี่น้อง พอเวลาเอาเอาเข้าจริงๆนะ นั่งอยู่ข้างล่างอ่ะถ้าช้างไม่ได้ผูกไว้สู้ไม่ได้หรอก มีทางเดียวคือต้องวิ่งวิ่งซิกแซกซิกแซกอย่างเดียว แลนให้ไวครับพี่น้องแต่เราก็ต้องถือไว้นะเพื่อขู่เขาไว้
คงไม่แล้วมันนั่นน่ะ
ฮะ อ๋อหันไม่มีแดดเนาะลูกพี่ มาอบเนาะ ผู้สาวขาด่างเนาะบึง นี่สกอยนะพี่น้องบ่งบอกว่าเป็นสกอยมาก่อนนะ <laughs> หลายคนต้องเคยโดนดาดมาแล้ว เอออีหลาตะขอเป็นทักหัวสร้างเอาลูก ตะขอเขาไหม
โอ้ยย่างเร็วเนาะ
เออมาอย่างเดียวบ่ดึงไงบ่ลูก พี่แซมก็เดินตามมาติดๆนะครับ
เรื่องรุ่นก่อน
ขึ้นแล้วว่า
เ
มีการก่อน
ออ เดี๋ยวไปเห็ดสร้างแห้งลูกเด้อสร้างให้ย่านเด้ อย่างนี้หนูใบบัว ใบบัวเอ้ย สร้างก็ย่านได้ลูก เรียบร้อยเก็บร่มก่อน พี่แซมก็เดินมาตามมาติดๆนะครับ
จะย่างทางไหนพี่เสือ
ดาวดาวดาว อาหารแล้วส่วนสรุปแล้วว่า ไปเล่นน้ำบ่แล้วว่าไปปลูกปลาบ่ หาเรื่อยๆ ว่าจะไปโลดว่า ช่วยบ่ จำดีแท้โอ้ยจำเลยนะ
โอ้ทองไหม ทองนี่เต็มเลยเนาะ ทองพี่แซมนี่ เต็มเลยครับวันนี้ขนุนเยอะไง
โอ้ยอยากพูดอะไรกันขาเพิ่นเนาะ
เอาในคลิปมันเห็นเห็นเห็นเล่นปะ
กัดขาหลังเลยเนาะ
ห้านน่ะนะ
เออ
สวสวได้ปะ
กลางปีเป็นก็แย่ตึกเนาะ
เออแดนไกลวะ
ห้าร้อยเมตรนี่นะ
หาในเวทอายุป่ะเนี่ยอยู่อยู่ ฮะ
บ่อันนี้รุ่น ไปไป ว่า
เออ
ไปเลย
นี่ไหมโคตรช้างงา เออ ขนาดตัดด้วย พายตะวันนะครับโคตรช้างงานะพี่น้อง ช้างอายุสี่ขวบแต่ว่า งาเท่าพี่บัวนะ ดูงาใหญ่มาก ยาวแล้วก็ใหญ่ ครับอนาคตจะเป็นช้างที่ งา ยาวและใหญ่ที่สุดในโลกเลยผมว่า
ยาว
โอ้ในในในสวนช้างเรา
ยาวคือพอมัน ลำเบีย
บัวลอย มาแล้วครับ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เคยลงเหรอ
เยอะ มาลูกมา ไอ้เน็ตเอาหน่องลง ไอ้ลักของลักของนะเด้อ เอาหน่องลงกัน
ให้นานรับ
ระวังระวังหูสากฟาดเด้อนั่นนั่นน่ะ วาย กางเกงเท่มากเอ๊ะ อี มากปะ ไปไปหาพ่อเสือต่อไปไป เรียบร้อยนะครับขี่ช้างเสร็จแล้วไปไปหาพ่อเสือไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ไปไปหาแม่ป๋องไป พูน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  อาเป็กบ่ ไปบ๊ายบายกันบ๊ายบาย เอ้ย จะไปใกล้นาโนแล้วลูก